รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้านะตัวนี้จะมีน้ำหนักค่ะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้านะคะพี่นุ่มยืดใส่สบายตัวนี้ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีด และผ้าไม่ย้วยด้วยผ้าดีมากๆเลยตัวนี้งานนะคะพี่จะเป็นคอกลมแบบนี้นะแล้วตรงนี้เราแต่งวีให้นะไอตัวเข็มกลัดเนี้ย แกะออกได้นะคะไม่มีผลอะไรแล้วก็แต่งหมวกตุ้งติ้งให้ด้วยนะแขนใหญ่ใส่สบายนะพี่งานเป็นของสาวอวบนะคะตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างให้ด้วยนะคะพี่กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะตัวนี้นะคะส่วนด้านหลังนะพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆตัวนี้พี่ต้องเคยใส่ผ้านะใส่สบายใส่ยาวๆคุ้มมากๆเลยส่วนด้านหน้านะคะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่50นิ้วความยาวชุด49นิ้วแขนยาว22นิ้วนะคะพี่งานของสาวอวบนะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆเลยค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะตัวนี้ให้พี่แค่229พอพี่เอาไปแค่229นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะพี่ไว้ตรงหัวด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะลายจะเป็นแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆตัวนี้ขอเรียกสีเขียวนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะพื้นจะเป็นสีดำนะและลายเป็นแบบนี้ให้แค่229ผ้าดีมากๆและสีต่อไปนะคะพี่สีนี้จะเรียกสีฟ้านะ ลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้นะเรียกสีฟ้านะคะพื้นเป็นฟ้านะสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีกรมนะคะพี่มันเป็นโทนน้ำเงินนะตัวนี้นะคะพี่พื้นเป็นสีกรมแบบนี้นะให้พี่แค่229เท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งนะคะพี่29 บาทเหมาจ่ายนะคะเป็นแบบพร้อมโอนสำหรับพี่โตก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทผ้าดีมากๆเลยผ้าใส่สบายใส่คุ้มมากๆให้พี่แค่229เท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้ สีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเรียกสีฟ้าค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้ารับตัวนี้ สีต่อไปนะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะตัวนี้จะเป็นสีดำนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่229เท่านั้นค่ะ